ทำทำไมคะเนี่ย เราจะสั่งคนอื่นนั่งเพื่ออะไรคะ ชอบอะชอบงานนี้จังเลยอะชั่วดีจริงๆทิฟเฮ้ย เดี๋ยวนะ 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 ไอ้แสงนี้มัน เฮ้ย ทิฟ อะไรกันเนี่ย เอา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  สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับกลับมาสู่ Not So Berry Legacy Challenge นะคะ นี่ก็เป็น EP ที่ 5 แล้วนะคะของคุณ Tiffany Berry นะคะ ตอนนี้ชีก็มีทายาทแล้วใช่ไหมคะ ชื่อว่าน้องโรกเบอรี่นะคะ ตอนนี้คุณมิรุรันเนี่ยก็กำลังจะอ่านหนังสือ เล่านิทานก่อนนอนให้น้องโรกฟังเลย แล้วก็นี่คือห้องของคุณโรกเบอรี่นะคะ ที่เราได้ไปตกแต่งมาให้นะคะ แล้วก็มีการจัดระเบียบห้องรับแขกใหม่นิดหน่อยนะคะ สภาพแบบนี้นะคะ แล้วก็อ้าวอะไรกันคะเนี่ยยูเรกานะคะ คุณทิฟฟานี่ชีได้ breakthroughs นะคะ แล้วก็จะพามาดูห้องสตูดิโอของทิฟฟานี่นะคะ เราก็ได้จัดการวางระเบียบใหม่นิดนึงนะคะ ก็มีการจัดบ้านเล็กๆน้อยๆนะคะ แล้วด้านหลังบ้านเนี่ยก็ใส่เป็น pool เล็กๆไว้ให้ลูกสาวของเราด้วยนะคะ ตอนนี้ก็เป็นเวลาตี 2แล้วค่ะ เราก็คือคนที่เล่นซิมแบบลืมดูเวลาเลยนะคะ ว่าวันนี้วันจันทร์และทิฟฟานี่จะต้องไปทำงานนะคะ เดี๋ยวเราก็ส่งซิมของเราเข้านอนกันก่อนเนาะ ต้นถั่วของเราก็โตแล้วนะคะ ให้ชีทิฟฟานี่มาดูแลสวนนะคะเล็กน้อยนะคะ aspiration ของทิฟฟานี่มันต้องเป็น level 10 ใน Mischief Skill นะคะ ก็เดี๋ยวให้ชีได้มาทำทางด้าน aspiration กับคอมพิวเตอร์นะคะ ไปปั่นคนเล่นนะคะ โอเคค่ะ ถึงเวลางานของคุณทิฟฟานี่แล้วนะคะ เราไปช่วยชีทิฟฟานี่ทำงานกันดีกว่า โอเค ตอนที่ทิฟฟานี่ breakthrough ครั้งที่แล้วเนี่ย ทิฟฟานี่ก็สามารถปรุงยา Slimify ได้ อ่านถูกไหมอะไม่แน่ใจเหมือนกันนะคะ เขาบอกว่าถ้ากินยานี้แล้วเนี่ยคุณก็จะผอมนะ เออดีเลยอะเราว่าพอทิฟฟานี่เนี่ยมีลูกอะหุ่นชีก็เริ่มเบอะขึ้นมาเลยนะคะ ก็เดี๋ยวลองไปปรุงยานี้ดูนะคะ เราก็ต้องทำอะไรเอ่ย อัปเกรดซิมเรเลยนะคะ จะได้ใช้คนอื่นนะคะ ให้อะไรอะให้ทำความสะอาดได้นะคะ คือเราอะคิดว่า save file อันเนี้ยใน Not So Berry อันเนี้ยมันแบบมัน glitch มัน bug เยอะมากเลยอะไม่รู้ว่าเป็นที่ save file อันนี้มันพังหรือเปล่านะคะ คือเราอะก็มีไปเล่นอย่างอื่นบ้างนะใน save อื่นบ้างนะ ไม่ว่าจะเป็น Short Lifespan Legacy Challenge ใช่ไหมคะ หรือว่าไม่ว่าจะเป็นพวก scenario ต่างๆ ที่มันอัปเดตมาใหม่กับอันเก่าที่เราอยากเล่นเราก็แอบไปเล่นบ้าง ซึ่งมันก็ไม่มีอะไรมีปัญหาเลยอะทุกคน มันเป็นที่ save file อันนี้แน่เลย แต่ว่าถ้าเราจะย้าย save file เนี่ยมันก็เหมือนเราแบบ มันต้องไปอีก multiverse หนึ่งปะ <laughs> มันก็จะยุ่งยากอะคุณ อะ เสร็จแล้วก็ไปสั่งคนอื่นนะคะ ให้ทำความสะอาดนะคะ อันไหนอะ Mind Control นี่ไง Clean อะ มาสั่งคุณที่ชื่อว่า ปาก้าอูห้า ชื่ออ่านอย่างนี้ใช่ไหมคะ ไปค่ะ ลุกไปทำความสะอาดเดี๋ยวนี้ค่ะ ดูหัว ดูหัว พอโดนควบคุมนะคะอ๋อหัวเราะไปเลย พอโดนควบคุมก็จะเป็นหัวนะคะ มึนๆอย่างนั้นเดินไปเลยค่ะ แล้วก็ต้องสั่งเพื่อนร่วมงานไปทำสวนด้วยอ่ะ นี่เราเป็นนายคนแล้วเหรอดอน ดอนไปทำสวนหน่อย Order Coworker เฮ้ย มีสั่งให้ลูกน้องไปแบบวิเคราะห์พวกคริสตัลกับ metal ได้ด้วยอ่ะ อุ้ยน่าทำมากเลย เอาแล้วทำไมชีไม่มาตรงนี้ล่ะคะ คุณทิฟ ชีก็เป็นเจ้าคนนายคนแล้วนะคะเนี่ยตอนเนี้ย โอ้โห ปรุงยาเลยจ้ะทิฟ โอเคค่ะ ทำยาเสร็จแล้วนะคะ ก็ขอชิมยาเลยนะคะ กินเองไปเลยค่ะ เนี่ยคราวที่แล้วอะเรากดตรงเนี้ยแล้วมันทำ Tainted Serum ไม่ได้ใช่ไหม วันนี้ทำได้แล้วคุณ งงไหมล่ะ งงกับ save file อันนี้จริงๆ เอากินยาไปแล้วลืมถ่าย ลืมถ่าย มาดูเร็ว ไหนดูสิ เอ้ย ผอมเลย ผอมแบบ ผอมไปไหม ตอนนี้ชีก็มาประดิษฐ์เจ้าเครื่องโคลนนิ่งนะคะ เป็นงานที่น่าดูมากเลยนะคะ เอาไฟดับอีกแล้วค่ะ ให้น้องได้ทำงานของน้องไปนะคะทุกคน อุ้ยประดิษฐ์เสร็จแบบหวาดเสียวมากเลยค่ะ ว่าจะหมดเวลาแล้วก็หมดเวลานะคะ ไม่ได้เลื่อนขั้นนะคะ เพราะว่าทำงานแต่ละอย่างได้เชื่องช้ามากนะคะ กลับมาถึงบ้านแล้วนะคะ ก็เจอคุณมีรุรันใส่ เอาแล้วทำไมตรงนี้มันขึ้นว่ามีรุรันอยู่ที่ทำงานล่ะคะ อะไรกันคะเนี่ย เราต้องออกไป manage world เราก็กลับบ้านมาใหม่นะคะ เสียเวลาดีแท้เลยมีรุรันช่วยมาซ่อมซ่วมหน่อยค่ะ คุณทิฟฟานี่คุณทำอะไรกับลูกสาวคุณอะลูกสาวคุณนี่ skill เป็นอย่างไรบ้าง โอ้โห skill ก็คือแบบย่ำแย่แล้วน้องง่วงหรือน้องง่วง ชีทิฟฟานี่ก็มาส่งลูกสาวเข้านอนนะคะ ทิฟฟานี่ช่วยไปอาบน้ำก่อนเลยนะ กลับมาจากที่ทำงานนะ เช้าวันใหม่แล้วนะคะ ก็ให้คุณมีรุรันได้มาสอนน้องโรกเข้าห้องน้ำให้เป็นหน่อยนะคะ น้องโรกจ๋าไปจ้าลูกจ้า โอ้ ถึงเวลางานอีกแล้วค่ะ เราจะให้ทิฟฟานี่ไปทำงานคนเดียวนะคะ วันนี้ ทางด้านลูกสาวเราเป็นอย่างไร ทำไมน้องถึงเศร้าคะ left behind เหรอคะ อ๋อ ไม่ได้อยู่ท่ามกลางคุณพ่อคุณแม่นะคะเดี๋ยวให้คุณมีรุรันได้มาสอนลูกเล่นหน่อยดีกว่า โรค happy หรือยังลูก happy แล้วนะคะ เพียงแค่คุณแม่เดินมาอยู่ใกล้ๆเท่านั้นเลย น้องปวดฉี่น้องฉี่เองได้แล้วก็ให้น้องเดินไปเข้าส้วมเองนะคะไป แล้วก็ให้ชีมีรุรันนะคะ ได้มาตกปลาหน้าบ้านนะคะ ทิฟฟานี่กลับมาบ้านแล้วนะคะ ก็ยังไม่ได้โปรโมชั่นนะ แปลว่าพรุ่งนี้ควรจะไปช่วยชีทำงานนะ จะได้โปรโมชั่นไวๆนะคะ ให้ทิฟฟานี่มาทำกับข้าวไว้หน่อยดีกว่า ไคร่านะคะ โทรมาชวนนะคะ ออกไป hang out กันวันนี้นะคะ เราว่าชวนเพื่อนมาบ้านเราจะง่ายที่สุดนะคะ เพราะว่าเราต้องดูแลลูกด้วยอะ ลูกยังเล็กนะทุกคน เพื่อนเพจคือน่ารักมากอะ มาถูพื้นให้บ้านเราด้วยอะ แล้วดูทิฟฟานี่ทำกับข้าวสิ the gang นี้ก็คือแบบหรรษามากอะเนี่ย แล้วพอมนุษย์ซิมมันเยอะนะ มันก็จะมีความแบบ frame rate ตกนิดหน่อย แต่วันนี้ frame rate ถือว่าแบบสภาพดีมากเลยนะคะทุกคน ตอนนี้ทุกคนก็มาปาร์ตี้สังสรรค์กันในห้องทำงานคุณทิฟฟานี่นะคะ เพจ เธอตั้งใจจะมาเล่นคอมสินะ แต่เสียใจด้วยฉันล็อกคอมพิวเตอร์ไว้แล้วน่ะ <laughs> ฮ่าฮ่าฮ่าตอนนี้ก็เป็นเวลาเที่ยงคืนแล้วนะคะ ก็หยุดการรวมตัวดีกว่าเนาะ แล้วก็ให้ทิฟฟานี่ได้ไปดูแลตัวเอง อาบน้ำอาบท่าเข้านอนนะคะ น้องโรกจะโตในอีก 5 วันนะคะ อ้าว แล้วนี่เขาทำอะไรกันนะ เรากำลังดูน้องโรกอยู่ สองคนนี้เขาก็ เฮ้ย เอ้ย เดี๋ยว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  เดี๋ยวเดี๋ยว ไม่ได้พยายามจะมีลูกใช่ไหม วูฮู้เฉยๆใช่ไหม ใช่หรือเปล่า ไม่หยุดเลยนะคะ คู่นี้ไม่หยุดเลย ตอนนี้นะคะ เราก็มาทำงานกับทิฟฟานี่นะคะ แล้วมันก็มี pop-up ขึ้นมาว่า moral choices นะคะ เขาก็ได้บอกว่านะคะ มันก็จะมีทางเลือกนะคะ ในการที่คุณจะเป็นนักวิทยาศาสตร์ที่มีความเมตตาหรือว่าเป็นคนใจดีอะไรอย่างเงี้ยนะคะ หรือว่าคุณจะเป็นนักวิทยาศาสตร์ที่ไปในทิศทาง malefactor คุณในแบบทางตัวร้ายนะคะ มีความรู้แต่ว่ามีความร้ายอะไรเงี้ย ความดีหรือว่าความชั่วนะคะ สิ่งที่ให้เลือกก็ประมาณนั้นนะคะ คุณเนี่ยจะช่วยเหลือเพื่อนนักวิทยาศาสตร์ด้วยกันหรือไม่ หรือว่าคุณเนี่ยก็ จะแกล้งเขาในทุกๆ step ทุกย่างก้าวที่เขาจะไปเลยนะคะ แหมมันก็ชัดเจนอยู่แล้วไหมว่าเราจะเป็นคนยังไงอะคุณ เนี่ยคุณดู task สิ ให้แกล้งบางคนนะคะ ด้วยการช็อตที่มือนะคะ เป็นไง แค่นี้ก็รู้แล้วว่าเรามาทางไหนอะ <laughs> ไคล่าโทรมาอีกแล้วค่ะ โอ้โห ไคล่า คราวที่แล้วเป็นหวานใจของตาเซอร์จิโอไม่ใช่หรอ ตอนนี้บอกว่าคุณแทดดัสนะคะ เขาชวนไปเดทอะไปเลยจ้ะ ไหนๆเธอจะมาทางนี้เราก็ไปให้สุด อย่าหยุด แล้วทางหน้าที่การงานนะคะ ก็มีให้แกล้งว่าจะไล่เพื่อนร่วมงานออกนะคะ ว้าวยายนี่ล่ะ โดนฉันแน่ นี่ค่ะ มันโดนเราแน่ค่ะ ยายนีน่าใช่ไหมคะ ดิฉันจำชื่อเขาถูกหรือเปล่า อ๋อ ยายนาลานีค่ะ จำชื่อคนผิดอีกแล้วค่ะ เธอน่ะไม่เหมาะกับงานนี้หรอกนะ ชอบอะชอบงานนี้จังเลยอะชั่วดีจริงๆ แล้วหน้าที่การงานนะคะ ก็ให้มาเยาะเย้ยเพื่อนร่วมงานนะคะ มานี่ทิฟอย่าเพิ่งไปไหน ให้มาเยาะเย้ยเพื่อนร่วมงานนะคะ เกี่ยวกับจรรยาบรรณของการทำงานนะคะ มันงานอะไรกันคะเนี่ย มันจะต้องทำแบบนี้เหรอคะเนี่ย ตอนนี้ก็ชิลๆแล้วนะคะ ให้ทิฟฟานี่นะคะมา analyze พวกแบบฝึกการคิดวิเคราะห์ตรงเนี้ยคุณเผื่อเราจะได้ท่าตัวใหม่ๆเนาะ โอ้โห ยังไม่ได้เลื่อนขั้นเลยค่ะทุกคน มันก็แอบยากอยู่นะเนี่ย ไหนทิฟฟานี่ไปหยิบเมลมาแล้วใช่ไหมอ่ะ เรามาดูกันซิว่าเราจะใส่อะไรลงไปในตารางธาตุเราได้ไหม อันนี้ตัวใหม่เหรอ อุ๊ย ได้ด้วยเหลืออีก3ชิ้น เอ้า ทิฟฟานี่ไปไหนอะ อะไรอะ ไปไหนอะทิฟ ทิฟ เฮ้ย เดี๋ยวนะ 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 ไอ้แสงนี้มัน เฮ้ย ทิฟ เดี๋ยว เอาอีกแล้วเหรอ <laughs> ทุกคนคะ ใน episode ที่แล้วเราตกใจและตื่นเต้นมาก วันนี้ทุกคนจะได้รับชมซีนนี้แบบเต็มๆค่ะ ไปเลยค่ะ ซีนชีทิฟฟานี่โดน UFO ลักพาตัวนะคะ <laughs> อะไรกันเนี่ย เอา นี่นะคะ พอทิฟฟานี่ถูกลักพาตัวไปมันก็จะขึ้นไอ้ตรงช่องกลมๆด้านซ้ายนะว่าถูกลักพาตัวไปใกล้กลับมาแล้วทุกคน เราจะได้เห็นฉากกลับมานี่ไงมาแล้ว ลงพื้นอย่างสวยงาม โอ้โห ส่งอย่างนี้เลยเหรอคะ เป็นไงบ้างอาทิฟ ไปเจอมา โอ้โห มีความสุขอีกแล้ว ซิมฉัน มันก็แอบแปลกประหลาดคนอยู่นะคะเนี่ย แล้วก็เป็นช่วงเวลาแห่งความสงบสุขอีกครั้งหนึ่งนะคะ อาหารที่มิรุรันทำไม่เสร็จนะคะ มันก็จะอยู่ตรงนี้ไปตลอดเลยไหมอะเดี๋ยวให้ทิฟฟานี่มาทำต่อให้เสร็จดีกว่า เราให้มิรุรันนะคะ ไปทำงานนี้ดีกว่านะคะ เป็น bonsai artist นะคะ ไปช่วยเขานะคะ พอรับงานแล้วก็คือต้องไปทำงานเลยนะคะ วันนี้เราก็ส่งทิฟฟานี่ไปทำงานคนเดียวนะคะ เพราะว่างานใกล้จะเลื่อนขั้นแล้วนะ ดูสิ เดี๋ยววันนี้กลับมาก็น่าจะได้เลื่อนขั้นนะคะ แล้วก็ส่งลูกไป daycare เดี๋ยวมิรุรันก็กลับบ้านแล้วนะคะ ให้มิรุรันมาดูแลลูกต่อ นี่ไง พูดยังไม่ทันขาดคำ มิรุรันก็กลับมาบ้านแล้วนะคะ แล้วมาดูลูกสาวเราดีกว่า ลูกสาวเราปวดฉี่หรอลูก อะ ไปให้คุณแม่มินะคะ ได้สอนการเข้าห้องน้ำนะคะ ไปช่วยเหลือซึ่งกันและกันนะ สอนลูกเข้าส้วมเสร็จแล้วนะคะ คุณแม่มิของเราก็มาสอนน้องนะคะ ในการต่อบล็อกต่างๆนานา โอ้ยน่ารักจังเลยดูแลลูกทั้งวันเลยนะคะ คุณแม่มิตอนนี้ก็เอาน้องโรกนะคะ มาเล่นน้ำ bubble นะคะ ตีฟองเล่นกันนะคะ ตามประสาแม่ลูกนะ เอาเลอะหมดเลยลูก ตอนนี้นะคะ ทิฟฟานี่ก็ได้โปรโมทนะคะ เป็น ufologist นะคะ ทำงานได้ชั่วโมงละ 132 เหรียญนะคะ เยอะมากเลยนะ ได้อะไรอะ Cautionary Tale Door อ๋อ มันคือปลดล็อกประตูนี้ทุกคน ประตูที่ทำงานของเรานะคะ แล้วก็ปลดล็อกหน้าต่างอันนี้นะคะ อ๋อ ก็เท่านี้เนาะ ไม่ได้เป็น objects อะไรนะคะ อ่ะ เราให้ทิฟฟานี่นะ ไปอาบน้ำอาบท่าหน่อยนะคะ คุณมิรุรันทำอีเวนต์ของวันนี้ก่อนนะคะ ลูกสาวดิฉัน โอ้โห นอนน่ารักจุงเบย อ่ะ คุณลูกคุณตื่นมาแล้วนะคะ แล้วคุณลูกก็ง่วงเดี๋ยวให้คุณทิฟฟานี่ไปส่งลูกสาวเข้านอนดีกว่า เพราะว่าทิฟฟานี่ไม่ค่อยมีโมเมนต์ใดๆกับลูกเลยนะ มัวแต่ไปทำงานนะคะ ผ่านไปอีก1วันนะคะ แล้วคุณทิฟฟานี่ก็ตื่นมาก็คือปวดฉี่หนักมากเลยนะคะ ก็ไปเข้าห้องน้ำสิคะคุณคะ เข้าห้องน้ำแล้วก็ไปหาอะไรรับประทานเตรียมตัวไปทำงานเลยนะคะ ว่าแต่ว่าคุณทิฟฟานี่คุณนั่งส้วมแบบนี้คุณก็ยูเรกาได้นะคะ เธอประดิษฐ์อะไรได้อะไหนดูซิ คุณทิฟฟานี่สามารถประดิษฐ์ โอ้โห Electroflux Wormhole Generator นะคะ เฮ้ย มันดูเป็นอะไรที่ยิ่งใหญ่อลังการมากเลยอะ โอ้ไว้ท่องโลกไปไอ้นั่นนะคุณซิกแซมอะไปต่างดาวได้ เฮ้ยเจ๋งอะเดี๋ยววันนี้ไปทำงานกับชีดีกว่า นี่เราประดิษฐ์อะไรนะไอตัวเนี่ย cloning machine มาใช่ไหม แต่เรายังไม่ได้เคยลองใช้เลยอะเราสามารถเล่นอะไรกับมันได้บ้างอะ มีอัปเกรดด้วยนะ โอ้โห มี clone objects ด้วยก็คืออะไรคะเนี่ย ต้องเอาของนะคะไปวางไว้บนนั้นเหรอ อย่างเช่นว่า เราเอาไอ้แร่ตัวนี้เหรอ มันดูหน้าตาประหลาดดี แล้วเราก็กด clone objects อย่างนี้เหรอ ไหนทิฟฟานี่เดินมาทำให้ดูหน่อยสิ เอากดรีโมทเลยค่ะ อู้อาชีพนี้มันง่ายดีแท้ ไหนดูซิมันออกมาเป็นอะไร โอ้โห เจ๋งมากเลยอะส่งไป Geo Council ชิ้นหนึ่งแล้วถ้าโคลนอีกทีได้ไหมคะ เอามาเก็บไว้อะจะได้ไม่ต้องไปขอเพื่อนร่วมงานบ่อยๆไง สำเร็จไหม อุ้ย อุ๊ย เดี๋ยวนะ อย่างนี้มันก็สามารถโคลนอะไรแพงๆได้อย่างเช่น ตุ๊กตาวูดูทำได้ไหมอะ อุ๊ย กดได้ด้วยอะไหนลองดูซิทิฟ เฮ้ย สุดยอดไปเลย ขายทิ้ง โอ้โห นี่มันคือหนทาง Rags to Riches เลยนะคะ แต่ถ้าทำมันก็จะโกงไปแล้ว อันนี้โคลนได้ไหม อันนี้ไม่ได้เหรอ นี่พาลูกมาเล่นน้ำหลังบ้านทุกคน so cute ลงไปเลยลูก น่ารักมากเลย โอ้โห จำแจ่มจำแจ่ม โอ้ยน่ารักอะปาเราไปทำงานกับคุณทิฟฟานี่กันนะคะ มาถึงที่ทำงานแล้วนะคะ เราก็สามารถไปประดิษฐ์ไอ้ตัว Electroflux Wormhole ได้เลยเนาะ ไหนลองดูซิว่าเราสามารถทำได้หรือยัง มันต้องใช้ Uncommon Crystal ด้วยนะคะ เดี๋ยวเราให้คุณทิฟฟานี่มาขอเพื่อนร่วมงานหน่อยนะคะ เอ้า ยายนาลนีมันไม่ยอมช่วยเราอ่ะทุกคน เพราะว่าเราไปแกล้งมันเยอะอ่ะหูยยายนี่ เดี๋ยวโดน เดี๋ยวโดนแน่ เดี๋ยวมีคำสั่งอะไรมา เดี๋ยวเจ๊โดนแน่ โหยไม่มีเลยอะ ไม่มี uncommon เลยอะเรามีชิ้นเดียว เอ้ย แต่เรามีเครื่องโคลนนิ่งไง เราก็เอาไอ้ uncommon อันนี้ใช่ไหม มาวางแล้วก็ clone object เลยทีฟมาทำงานก่อนไปเล่นเกมทำไมเนี่ย นี่ค่ะ โคลนมันเลยค่ะ เอ้าลุงคนนี้เป็นพนักงานใหม่เหรอคะ เอาคนแก่มาทำงานอีกแล้ว เอ้าทำไมมันขึ้นสีแดงอย่างเงี้ยคุณ อ้าว แปลว่ามันใช้ไม่ได้เหรอ เอาเร็วทิฟเร็วเที่ยงแล้วยังไม่ได้ทำงานอะไรเลยสัก task หนึ่งนะคะ ชีทิฟฟานี่ เราสามารถทะลุไอตัวรูหนอนนี้เพื่อที่จะไปโผล่เมืองต่างดาวได้แล้วนะทุกคนถ้าเราคิดค้นมันได้เนี่ย ตอนนี้ก็แบบบ่ายสองแล้ว โอ้โห เพิ่งจะประดิษฐ์เสร็จค่ะเราเครื่องใหญ่เวอร์วังอลังการมากเลยค่ะ เก็บเข้ากระเป๋าก่อนนะคะคุณทิฟอุ้ยยัดลงกระเป๋าไม่ได้ด้วยค่ะใหญ่เกิน แล้วก็ต้องอัปเกรดซิมเรนะคะ ให้สั่งชาวบ้านนั่งได้นะคะทำทำไมคะเนี่ย เราจะสั่งคนอื่นนั่งเพื่ออะไรคะ ต่อไปเราต้อง contact aliens นะคะ เป็นงานง่ายมากๆเลยนะคะ รีบทำก่อนนะคะ task มันจะได้แบบครบๆนะเอ้ย ทุกคน แต่ถ้าเรา contact มันมันจะมาลักพาตัวเราอีกปะ โอ้ my god ดิฉันก็ลืมคิดไปมัวแต่ว่าจะทำหน้าที่การงานให้มันเสร็จอะแล้วทิฟฟานี่ก็ช่วยมาควบคุมจิตใจของคนในเมืองนะคะ ให้น็อกเอาท์ไปเลยค่ะ เป็นลมกันไปให้หมดเลยค่ะ เสียงวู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 นี้นะคะ ดูสิคะ เพื่อนเราเป็นยังไง น็อกไปเลยค่ะ <laughs> เสร็จนะคะ เราต้องอะไรอะคะ transform some grass เหรอคะ ต้องไปเปลี่ยนรูปร่างหญ้าเหรอคะ เดี๋ยวขอทำไอ้พวกนี้ก่อนนะคะ อะไรอะ analyze element นะคะ โอ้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 ทำไมภาพมันเป็นอย่างนี้คะเนี่ย frame rate มันลื่นปรื๊ดเลยนะคะคุณทิฟฟานี่ช่วยไป analyze metal สักชิ้นนะคะ หมดเวลางานแล้วนะคะ หูได้1,500เงินอย่างดีเลยอะวันนี้เรารับลูกแมวมาเลี้ยงกันดีกว่าทุกคน ให้มีรุลันนะคะ มากดสั่งแมวออนไลน์หน่อยดีกว่า นี่คือแมวทั้งหมดนะคะที่มันขึ้นมานะคะ เราอยากได้ลูกแมวอะโคโค่ชื่อน่ารักมากเลยอะกันเนอร์อุ๊ย เป็นลูกแมวด้วย เป็นแมวลายโปรดของเราเลยนะ แต่ไม่ใช่สีโปรดนะทุกคน เป็นลายโปรดนะคะ มาแล้วมาแล้วอาเจ๊ส่งแมวมาแล้ว มาดูแมวเร็ว ทิฟ น่ารักมาก น่ารักมากกันเนอร์อุ้ยดูเดินดิ เฮ้ย so cute adopt เลยค่ะ แบบไม่ต้องคิดค่ะ กันเนอร์นะคะ ให้เขาชื่อกันเนอร์ไปนะ แต่นามสกุลเบอร์รี่นะคะ น่ารักมากๆเลยกันเนอร์ ดีใจจุงเลย เอาล่ะ เรามาช้อปปิ้งของน้องเหมียวกันเถอะ โอเค ทุกคนตรงนี้นะคะ ก็เป็นมุมของน้องแมวนะคะ ก็จะมีที่กินข้าว มีที่อึนะคะ แล้วก็มีที่นอนอาบแดดนะคะ ส่วนพวกที่ฝนเล็บเนี่ย โอ้โห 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 frame rate เอาอีกแล้วค่ะ เราว่าที่ฝนเล็บเราก็แปะไปให้เขาตรงนี้ไปด้วยเลยนะคะ แล้วก็กล่องของเล่นน้องแมว เอาไว้โซน living room ดีกว่า นี่มุมนี้มีที่เหลือนะคะ ลูกสาวบ้านนี้นะคะ ก็ทานข้าวแบบอะไร แบบ BLW นะคะ เสริมสร้างพัฒนาการรอบด้านเลยนะคะ การทานแบบนี้ กินเข้าไปลูก กินสิลูก หนูหยิบมาดู กินไม่โดนปากด้วยค่ะ โอเคค่ะทุกคนเราก็ขอส่งทุกคนนะคะ ไปกับครอบครัวเบอร์รี่นะคะ ใน EP นี้เป็น EP ที่ราบรื่นมากๆเลยเนาะขอให้เป็นแบบนี้ทุก EP เลยนะคะ วันนี้ก็ไปก่อนแล้วนะคะ ถ้าชอบก็กดไลค์แล้วก็กด subscribe ให้ได้นะคะ ไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ